เพราะฉะนั้นครับชื่อแบบนี้เนี่ยตามตำรับตำราตามโบราณโบราณก็บอกว่าชื่อนี้จะมีปัญหาเรื่องการเงินความรักความก้าวหน้าสุขภาพติดขัดนะครับ สวัสดีครับวันนี้ครับเราจะมาไขรหัสกรรมกันนะครับง่ายๆครับท่านผู้ชมครับวันนี้แค่ท่านผู้ชมครับส่งรหัสสามตัวท้ายเลขบัตรประชาชนสามตัวท้ายจะสะท้อนถึงวิบากกรรมนะครับผมอยากจะให้ไลฟ์สดนี้นะฮะเป็นสัญลักษณ์ของการทำบุญนะครับสัญลักษณ์ของการเสริมดวงสัญลักษณ์ของการให้เรารู้จักผิดชอบชั่วดีเป็นบาปเป็นบุญคุณโทษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีรหัสวิบากกรรมตามที่อาจารย์โจบอกนะครับก็ไปทำบุญนะครับเราเปิดพยากรณ์ตรงนี้ฟรีนะครับใครเข้ามาแล้วฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามแฟนเพจนี้นะครับง่ายๆเท่านั้นเองครับกับไขรหัสกรรมนะครับกับอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยนะครับแล้วก็วิธีการแก้เคสเสริมดวงนะครับอ่ะคุณสุนีครบถ้วนนะฮะคุณสุนีอายุสามสิบแปดนะครับรหัสสามหนึ่งแปดรหัสนี้เป็นรหัสที่มีปัญหาเรื่องของการทรมานกรรมทรมานสัตว์ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ไปทำบุญด้วยการปล่อยปลาสิบตัวนะฮะคุณแมวน้อยต้องบอกว่าในภพชาตินี้เราเองมีนิสัยค่อนข้างเหมือนผู้ชายนะครับคุณแมวน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความรักของคุณแมวน้อยก็ไม่ค่อยดีครับในชาตินี้เหนื่อยนะฮะแล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับคุณกิฟตี้นะครับศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่งเลยเป็นคนมีเซนส์มีของอารมณ์แปรปรวนง่ายนะครับแล้วก็เป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนดีนะครับดวงนี้มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหลังหมอนรองกระดูกนะครับแล้วก็ดวงความรักไม่ดีนะครับต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของความแปรปรวนนะครับอยากให้ไปทำบุญบ้านเด็กกำพร้าคุณกิฟตี้แล้วก็ขอขมากรรมด้วยนะครับเดี๋ยวเข้ากลุ่มเนาะคุณธัญรัตน์นะครับคุณธัญรัตน์นะฮะศูนย์ สาม ศูนย์นะฮะดวงนี้ต้องระวังกระดูกกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องของสื่อสมองคุณพี่ธัญรัตน์นะครับเปลี่ยนชื่อมานะครับคุ้นๆนะไม่รู้ว่าเคยดูดวงกันหรือเปล่าแต่ว่าถ้าดูดวงกันแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าชื่อนี้ไม่ดีนะครับเปลี่ยนชื่อได้ก็จะดีมากแล้วก็ระมัดระวังการล้มละลายด้วยนะครับนะไปทำบุญตามที่บอกนะครับคุณเจษฎาพรนะครับแชร์แล้วแปดสี่สองนะครับอยู่จังหวัดอะไรไม่รู้นะครับอยู่เลยหรือเปล่าต้องบอกว่าระวังเรื่องความรักระวังคำพูดนะครับดวงแบบนี้ระวังจะมีปัญหาปากเสียงนะครับน้องแป้งเจษฎาพรนะครับไปทำบุญนะไปทำบุญนิดนึงนะครับเติมน้ำมันตะเกียงหน่อยแล้วก็ขอขมากรรมด้วยนะจ๊ะคุณพัดชื่อพัดนะฮะชื่อจริงพัดอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าพัดแบบนี้เนี่ยถือว่าเสียนะครับพอสำเภา มหานากาศทอทงนอเนนนะครับไม่มีใครเขาเขียนชื่อถูกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นครับชื่อแบบนี้เนี่ยตามตำรับตำราตามโบราณโบราณเขาบอกว่าชื่อนี้จะมีปัญหาเรื่องการเงินความรักความก้าวหน้าสุขภาพติดขัดนะครับรหัสบัตรประชาชนเก้าแปดสามโอ้โหคุณคุณจะมีปัญหาเรื่องความรักต้องระวังสองเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็รหัสนี้เหนื่อยเพื่อชาวบ้านชาวช่องนะครับแล้วก็ระวังถูกหลอกถูกโกงนะฮะคุณพัฒนะระวังเรื่องความรักด้วยนะครับไปทำบุญบ้านเด็กกำพร้าหน่อยนะครับแล้วก็ดวงนี้มีความปรารถนาว่าอยากจะเป็นผู้ชายด้วยเพราะนั้นเนี่ยระวังเรื่องอารมณ์จิตอารมณ์ใจนะครับคุณพัฒครับคุณสันสนีมีปัญหาเรื่องความรักการเงินศูนย์ สาม แปดคือรหัสของเธอครับเป็นรหัสที่เป็นบาปเพราะเคราะห์นะครับศูนย์นะครับเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์นะครับเจอพวกสิ่งได้รับได้ดีนะครับแล้วก็สามแปดระวังเรื่องอารมณ์นะฮะแต่ว่าถ้าคุณเล่นสามแปดงวดนี้คุณถูกแน่เพราะว่าวันนี้อาจารย์โจเห็นไหมฮะเก้าแปดสามแปดฮะตรงๆเลยวันนี้ผมใส่ชุดนี้ออกจากบ้านนะฮะเพราะรู้ว่าสามแปดต้องมาท่านผู้ชมถูกกันหรือเปล่าถ้าอยู่ในกลุ่มนะครับอยู่ในกลุ่มนี้เป๊ะเลยนะครับอ่ะคุณสันสนีไปทำบุญบ้านเด็กกำพร้าหน่อยนะฮะแล้วก็ถอนคำสาบานด้วยติดปัญหาเรื่องคำสาบานนะครับคุณพัชจิลาแชร์แล้วอยู่สุโขทัยนะครับชื่อมีการเปลี่ยนมานะครับแล้วก็รหัสดวงนี้เหนื่อยมากนะครับถูกหลอกถูกโกงมีคู่คู่ก็เอาเปรียบนะครับเป็นดวงที่ต้องเขาเรียกว่าต้องทุ่มต้องเทต้องเปย์ผู้ชายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพัชจิลาเหนื่อยแน่ครับแล้วก็เหนื่อยเรื่องครอบครัวด้วยนะครับมีวิบากกรรมกับความรักแล้วก็ครอบครัวนะครับไปทำบุญบ้านเด็กกำพร้าแล้วก็สร้างพระรูปหน่อยนะครับสร้างเขาเรียกว่ากุฏิด้วยก็จะดีมากเสริมดวงนะครับคุณรัตธิดานะครับอยู่เจียงใหม่เจ้าศูนย์ หนึ่ง เจ็ดผู้หญิงที่มีรหัสศูนย์ สาม เจ็ด แปด ศูนย์ สาม เจ็ด แปดเหนื่อยทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าคุณรัตธิดาเนี่ยเหนื่อยเรื่องความรักแน่เหนื่อยเรื่องการเงินแน่แล้วก็ระวังจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพไปทำบุญด้วยการสร้างโรงพยาบาลทำบุญกับโรงพยาบาลแล้วก็บ้านเด็กกำพร้าด้วยนะครับคุณรุ่งฤทัยนะฮะไฝเครืออยู่เจียงไฮ้เจ้าสี่สองหนึ่งนะครับดวงนี้ทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับเป็นดวงเหนื่อยเพื่อคนอื่นและมีปัญหาเรื่องความรักได้คู่ได้ครองไม่ดีนะครับขอขมากรรมกันหน่อยนะฮะแล้วก็ไปทำบุญบ้านเด็กกำพร้าด้วยนะครับหนูมาลัยนะฮะอายุสี่สิบเชียงไฮ้หนึ่งสามสองนะครับก็ระวังเรื่องของมือที่สามรักสามเศร้านะครับขอขมากรรมกับแฟนด้วยแล้วก็ถอนคำสาบานด้วยนะครับคุณหนูมาลัยไปขอพรกับองค์แม่จามทีวีด้วยนะครับคุณวิแชร์แล้วอยู่กทมเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์นะครับดวงนี้เนี่ยต้องหมั่นทำบุญไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำนะครับคุณวิช่วงนี้สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำหรือเปล่านะครับทำบ่อยๆนะจ๊ะดวงจะดีขึ้นนะฮะคุณอลิสามีปัญหาเรื่องความรักเคยเจ้าชู้มาก่อนนะครับในภพชาตินี้ระวังเรื่องความรักเลยนะครับแล้วก็เป็นคนอารมณ์ใจร้อนมากเป็นคนสองอารมณ์นะฮะคุณอลิสานะครับต้องระวังเรื่องนี้นะจ๊ะคุณพรพิมลอายุสามสิบ แปด หกแปดสองเป็นคนหาทรัพย์ได้เร็วแล้วก็หมดเร็วด้วยเก็บเงินไม่อยู่นะครับไปทำบุญบ้านเด็กกำพร้าหน่อยครับแล้วก็ถอนคำสาบานด้วยนะครับคุณสุกัญญานาราธิวาสก็หกหกนะครับดวงนี้เป็นดวงที่มีโอกาสอยู่ต่างถิ่นต่างแดนอยู่ต่างประเทศนะครับเป็นดวงที่พลัดพรากจากคนในครอบครัวแล้วก็อาจจะมีความไม่เข้าใจกันอันนี้ต้องระวังนะครับดวงนี้สามารถที่จะมีอนาคตสร้างความสำเร็จได้นะครับอ่ะไปทำบุญบ้านเด็กกำพร้าด้วยนะจ๊ะคุณนวรัตน์นะฮะคุณนวรัตน์นะฮะชื่อ Facebook นะครับอายุยี่สิบสามรหัสเจ็ดห้าเจ็ดรหัสนี้เป็นรหัสไม่ดีเลยพลิกผันนะครับเหนื่อยล้มละลายนะครับทำบุญด้วยการสร้างพระแล้วก็ถอนคำสาบานด้วยนะครับนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายตรงนี้ครับให้แผ่เมตตาให้กับตัวเองแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรตอนนี้ต้องแผ่ทุกวันนะครับก็จะช่วยได้มากนะครับแล้วก็อย่าลืมสวดพระคาถาเงินล้านนะครับอันนี้คือเคล็ดลับง่ายๆนะครับไม่ต้องไปลงทุนไม่ต้องไปทำอะไรมากมายเลยครับทำตรงนี้ทุกวันอานิสงส์บุญทวีคูณมากขึ้นนะครับจำกันได้ไหมครับแล้วก็อย่าลืมมาเข้ากลุ่มนะฮะไขรหัสกรรมนะครับทวนกันอีกครั้งนะครับข้อแรกเลยครับชื่นชมตัวเองให้ความเชื่อกับตัวเองสองทำบุญทุกวันแล้วก็อุทิศผลบุญนะครับให้กับเทวดาประจำตัวให้กับตัวเองเทวดาประจำตัวคนในครอบครัวแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรนะครับแล้วก็ข้อที่สามดูแลคุณพ่อคุณแม่ของคุณให้ดีผู้มีพระคุณนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับแผ่เมตตาให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับสามข้อนี้ทำง่ายมากนะครับทำเป็นประจำทำจนเป็นนิสัยก็จะช่วยให้เราดีขึ้นนะครับแล้วก็ใครอยากจะได้ใบขอขมากรรมใครอยากจะได้ใบถอนคำสาบานนะครับก็เข้าไปในกลุ่มได้เลยนะครับเข้าไปในกลุ่มได้เลยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวพบกันในวันพุธนะครับช่วงสองทุ่มนะครับวันพุธนี้สองทุ่มนะนะครับเราจะไลฟ์กันเนี่ยจันทร์พุธแล้วก็วันเสาร์หรือไม่ก็วันอาทิตย์นะครับวันจันทร์ก็เป็นไขรหัสกรรมวันพุธก็เป็นไขรหัสกรรมแล้วก็วันเสาร์ก็จะเป็นดวงรายดวงสิบสองปีนักษัตริย์รายสัปดาห์นะครับแล้วก็จะมีการให้ลงให้เล่อยู่ในกลุ่มแล้วก็ติดตามคลิปวิดีโอดีๆได้นะครับยังไงฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับโชคดีดวงดีครับรู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้กับอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ